สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน Official ค่ะ ตอนนี้เรามาหอดงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำนะคะ มาถึงแล้วเรียบร้อยนะคะ อืม เอ๊ะนี่ว่ะย่านเขาขนของจ่ายกว่านี่แต่ว่าอยู่ข้างรถก็เย็นมากเลยนี่ฟัง สวัสดีคุณพ่อค่ะ มา มาแต่โดนไปพ่อ
สวัสดีจ้าสวัสดีเขาก็มาหอดเลย
อืม
ขี่รถคันไหนมา
รถผู้หญิงค่ะคันคันเดิมคันเก่า
พากันเลี้ยวสามซอยสี่ซอยเขาค่อยเขามาฮอดพี่
หลงบ่
บ่ลงมันเขาบ่ได้เพิ่นว่าซอยนี้เขาไปซอยพุ่นว่างอพุ่นแล้วซอยนี้เขาบ่ได้กลับกลับไปพุ่นอีกซอยพุ่นเขาบ่ได้ <laughs> เรื่อยๆจนฮอดท้ายบ้านเลย
ม่วนบ่พ่อ
ม่วน
<laughs> ม่วนกรุบนะคะ โอ้จ้างทีมคอนวอย มาถึงงานแล้วค่ะทุกคน โอ้โห วัดกับเวทีห่างกัน ดีนะอยู่ใกล้อยู่ ถือว่าใกล้อยู่นะ เดินไปอาบน้ำ แต่ปันอาบมาแล้วบ่อาบอีก สวัสดีทีมงานคอนวอยค่ะ เป็นจั่งใดมื้อนี้ร้อนบ่ค่ะมื้อนี้ บ่ร้อน โอ้ สู้ๆนะคะ สู้ๆนะคะ ทีมคอนวอย ทีมเบื้องหลังของเรา นี่ค่ะกำลังขึ้นโครงนะพี่น้องนะคะ นี่วิธีการเขาขึ้นโครงตรงนี้ขึ้นอย่างนี้นี่เอง ต้องใส่เสือกแล้วก็คนดึง ใช้คนประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าต่อโครงอันนี้ สี่ห้าคน ได้หลายบ่อ้ายหอยบ่จ้าป๊าดใส่โชว์หอยจักบาทในถ่ายรูปใส่โชว์อยู่มือจักบาทในพ่ออ้ายอ่ะโชว์จักหน่อยแหน่เดี๋ยวถ่ายรูปหนึ่งเอาเบิ่งกล้องให้หนูแหน่หนึ่งสองอ๋อคุณพ่อได้หอย โอเคอยู่ใต้เวทีพี่น้องผู้ใดมาเต้นเลยเขียนเขามาหน่อยๆหนึ่งหากินได้ห้ามเขามาได้ได้ซื้อได้ซื้อสินอ้าเขาเจ้าคุณหอยได้หอย อืมได้แนวกินพร้อมได้เฮ็ดงานไปนำ ว้าว กำไรเห็นเห็นป้าใช้พอยกไม้กันน่ะถ่ายรูปไปก่อน หนึ่งสองสาม โอ้กำไร กำไรในการทำงานค่ะ <laughs> ได้พอของกิน คุณน่ะเบิ่งเขาขุดเขาไปเบิ่งไกลๆกันนะ เดี๋ยวออมไปเบิ่งไกลๆทางเหมือนกันพี่น้อง เห็นได้กินละ ป๊าด นั่นดังขวดขวดแล้ว โอ้ได้อีกแล้ว หอยปังบ่จ้ะ
ครับ
ป๊าดหอยปังพุ่นแหมซื้อบักหลายบาท บักแพงโอ๊ยสิมันต้องมุดเข้าไปเบิ่ง อ้ออ้ออ้อ เบิ่งนำ เลอะหมดเสื้อผ้าข้อย เออ เบิ่ง ได้อีกแล้ว เดี๋ยวหมอนี้เป็นแดงหนักโต นั่นนั่นนั่น ได้อีกแล้วได้ดิ ได้อีกแล้วพี่น้อง เอาเข้ามาหากินง่ายแท้ พอดีเลยมื้อแลงมาเล่นน้ำแดนเซอร์ตัวหอยไปพร้อม นี่ได้สองหอย อยู่นำกันเป็นแก๊ง นั่น ป๊าด อันนี้ก็แม่นบ่จ้ะนี่
ครับ
ป๊าด มันอยู่นำกันเป็นแก๊งพี่น้อง พุ่นน่ะ ป๊าด ป๊าดพุ่นน่ะแม่นเบิดเลยค่ะนั่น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  ทั้งตระกูลเลยอะ นี่พี่น้องหอยที่เขาไปตำบักหุ่งแพงๆอะค่ะ นี่ที่แพงกว่าหอยเชอรี่น่ะเนื้อพลอยๆ อ้ายแต่ตะมันแท้ เศร้าล่ำเหรอปะเนี่ย กลัวหอยขายเลยเหรอ เรื่องนี้เป็นตะไปกลัวขายอยู่ได้เนาะ ถุงละยี่สิบสามสิบได้ หาหกหน่วยถุงละยี่สิบคนก็ซื้อกินได้จังซี่ หอย ดอก บ่ได้ไกลเลยค่ะนี่ค่ะใกล้ๆ อันนี้ นี่ทางนี้อันนี้ก็เป็นหน้าเวทีแล้วค่ะ เนี่ย ปาดพี่น้องเอาเอา เป็นกำไรในการทำงานค่ะ แต่ว่าปันปันไปออกสิออกจังไดบัด โอ้ ลำบากไปเนาะ สุดยอดค่ะ มาถึงบริเวณงานแล้วข้างหน้าก็จะมีห้องน้ำให้ด้วยนะคะหนุดห้องน้ำให้โซ่ให้สอบ นี่ค่ะ ถ้าใครมางานนะมีห้องน้ำให้ด้วยดีมากระบบการจัดการที่นี่ดีมากแต่ทางเขายากๆเนี่ยค่ะบริเวณงาน เอ่อมี เตียงให้ให้ทุกระเบียบนิ้วนะคะไม่ต้องเอาสาดมาก็ได้นะคะใครจะมาตีลังกา นะคะ แต่บอกว่าอย่างนี้นะจะเป็นหมองน้ำครั้งเก่ามันถึงมีหอยเพราะฉะนั้น สิเต้นไปใส่มาใส่กะระวังเปียกหอยบาดขาบาดแข้งนะพี่น้องเด้อนะคะ แถวนี้น่าจะมีหอยเยอะพอสมควร ก็ ใส่เกือบเต้นดีๆอย่าถอดเกือบ อ่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ ปันปันต้องลาไปแล้วนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่ากดข้ามโฆษณาเป็นกำลังใจให้ปันปันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะ